สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้จะพามาชม ทุเรียนหนามดำนะครับเสริมรากอันนี้ปลูกมาแล้วครับสามปีเต็มเต็มเลยครับ เพิ่งได้สามปีนะครับปีหน้านี่จะไว้ลูกแล้วครับปีปีสี่ เมื่อกี้
เสริมราก
ถามผมใช่ไหมว่าดินเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง ครับดินนอกจากเอามาเติม โคนเวลาดินยุบสามารถเอามาเติมรอบนอกแบบนี้นะครับเพื่อเรียกรากทุเรียนให้เขาโตไว ครับเราเสริมออกมาแต่อันนี้บางคนบอกว่าอย่าให้น้ำขังโคน แล้วทำไมถึงทำเป็นต้อมแบบนี้ไว้ ก็เนื่องจากว่า เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆจะแล้งแล้ว
อ๋อ
เราก็เลย ให้น้ำแบบ หัวให้น้ำน้อยนะครับ สายก็สายนิดเดียว เราก็จะให้เขาวงตีวงกว้างไม่ให้น้ำเขาไหลหนีออกไปเยอะก็จะคำนวณไม่ให้เขาแฉะ
เตรียมรับมือหน้าแล้งนะคะ
ใช่ใช่ครับผม
แต่คำนวณอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่คำนวณเลยถ้าเกิดว่าฝนตกหนักเมื่อไหร่เราจะมาแหวกตรงนี้ให้น้ำไหลออก
ค่ะ
สักสองสามสองสามอัน คือการทำแล้วอันเนี้ยมันเป็นการต้องประยุกต์ใช้นะครับต้องคอย มาดูว่าต้นเนี้ยมันเป็นยังไงคอยจะต้องทำอะไร ครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า เจ้าหนามดำเสริมรากมันโตไวไหมนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับหนามดำเสริมรากปีนี้สามปีเต็มสามปีนิดๆเริ่มตกดอกแล้วแต่ไม่ได้เอาลูกไว้นะครับจะเอาปีหน้านะครับ
ค่ะ
นี่นะครับรากเสริมอันนี้รากเสริมไม่โตด้วยนะครับ รากเสริมเล็กด้วยแต่ต้นก็โตดีครับ นี่ครับ
ด้านนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ เรามีไม่เยอะครับหนามดำเรามีอยู่ประมาณแค่สี่สิบต้นนะครับ
ฮะ
<laughs> ครับมีแค่สี่สิบต้น
<laughs> ไม่เยอะนะคะ
รุ่นแรก ครั้งแรกซื้อมาปลูกนะครับต้นละ หนึ่งพัน บาทซื้อมาหนึ่งร้อยต้นนะครับเมื่อห้า
ค่ะ
ห้าปีที่แล้ว แต่ซื้อมาห้าปีที่แล้วปลูกจริงๆแค่ไม่ถึงสิบ ขายก่อน <laughs> หลังจากนั้นค่อยมาปลูกปีที่สองครับยังไม่มั่นใจพอได้กินลูกแล้วค่อยมั่นใจนะครับ
ปีหน้าจะเอาผลอยู่ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยต้นเสริมรากครับ ขึ้น
ไว้ถ้าเกิดติดลูกเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเนาะ
ได้ครับผมนี่นะครับนี่ดูครับต้นเสริมราก เขาบอกว่าเสริมรากดียังไงมันดีแบบเนี้ยครับเนี่ยครับโยกไม่มีโยกครับ แน่นการเจริญเติบโตก็แบบนี้ครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเสริมรากแล้วมันเป็นแผลมันเป็นราเนี่ยครับผมไม่เห็นมีนะครับ ผมปลูกมาก็นานแล้วนะครับไม่เคยเจอ
ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะคะ
ใช่ครับ เราฉีดยาป้องกันกำจัดเชื้อราเราก็ฉีดเข้าไปหน่อยมียาแมลงเราก็ฉีดเข้าไปหน่อยที่สำคัญการทำแผลนะครับให้แผลเขาสนิทกันทั้งบนทั้งล่างโอกาสที่ว่าแผลมันจะตาย น้อยครับ
ส่วนนี้ก็ผสมผสานไหมคะ มองเห็นต้นขนุน
ผสมครับ ใช่อันนี้คือเดิมเขาเป็นขนุนครับขนุนเนี่ยประมาณยี่สิบปีนะครับ ขนุนพันธุ์มาเลเซีย เราทำมาตั้งแต่ประมาณ ปี ปีสี่สี่ศูนย์นะครับ
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งจนปัจจุบันนี้หกกว่าแล้วครับหกเจ็ดแล้วจนต้นเขาไม่โตแล้วเขาขยับขึ้นไม่ไหวแล้วครับเนี่ยแทบจะเรียกว่าขึ้นเป็นต้นเฟิร์นต้นอะไรขึ้นไปหมดแล้วครับ
ค่ะ เหมือนพันธุ์ที่แบบว่าดังตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนาะ
ใช่เมื่อก่อนไม่มีใครไม่รู้จักพันธุ์มาเลเซียครับ
ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ แค่สี่สิบต้นเองนะคะ
ครับ นี่ครับดูรากครับเราพามาดูรากมันครับนี่ ดูครับ
ที่นี่ที่นี่จะปลูกเป็นยกโคกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ยครับเอาต้นตั้งเฉยๆครับเอาต้นมาตั้งแล้วก็ดินกบครับนี่เราแกะถุงออกไปแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้ปลูกลึกนะครับ ยิ่งดินเหนียว สามารถช่วยให้รอดตายได้เยอะ ดินแดงดินลูกรังดินร่วนนะครับก็ปลูกได้ วิธีนี้ได้หมดเพียงแต่ว่าหลังจากเนี้ยเราก็ดินลูกรังมาเติมขึ้นสักนิดนึงครับ
ค่ะ
ให้นูนตรงนี้หน่อยนึงรากถึงค่อยจะใหญ่ มาดูตรงนี้ครับที่บางคนบอกว่า ไม่ให้ถอนหญ้าห้ามถอนหญ้ารากขาดเดี๋ยวต้นทุเรียนตายถ้าต้นเล็กอาจจะใช่ครับแต่ต้นใหญ่ไม่ต้องกลัวนี่ครับไม่ได้โดน รากหญ้าโดนจอบครับ ครับโดนจอบถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยโดนเขา
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกโดนเขาเราใส่อยู่ด้านนอกเนี่ยครับเรามีแสงแดดส่องไม่มีเน่าครับ หนามดำเขาทนมากเลยครับ
เสริมรากนะคะ
ครับผมดูอายุยังไม่เต็มสี่ปีดูต้นโอ้โหปาไปหน้าแปด
ดินที่เหมาะสมย้ำอีกรอบหน่อยค่ะเผื่อมีบางท่านเพิ่งจะเข้ามาชม
อ่าจริงๆแล้วถ้าเหมาะสมจริงดินร่วนเนี่ยดีเลยครับดินร่วน
ดินร่วน ค่ะ
ดินลูกรังดินแดงนะครับดินที่มีหินกรวดค่า พี เอช ของดินต้องอยู่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า
ค่ะ
ประมาณนี้ครับจะโตดีแต่บางคนบอกว่าของฉันก็ดิน ค่า พี เอช ก็อยู่หกอ่ะทำไมของฉันโตไม่ดีตายบ่อยใบขอบใบไหม้บ่อยแต่เป็นดินเหนียวดินเหนียวเราขุดหลุมลงไปน้ำมันชอบขังก้นหลุมครับระระบายน้ำช้า ราก ไปแช่อยู่ในน้ำหรือไปชื้นอยู่ในน้ำรากเขาจะดำจะเสียใบเขาก็จะเป็นขอบไหม้ไปเรื่อยๆครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้ามันไม่สวยแล้วครับผมไม่แนะนำให้ใครไปซื้อยามาฉีดไปหาอะไรมารักษา มันไม่รอดครับรักษาไปก็เปลืองเปลืองยาเปล่าๆต้นพันธุ์เราซื้อร้อยสองร้อยสามร้อยแต่ยาเราซื้อขวดหนึ่ง
แพงกว่าใช่ไหมคะ
แพงกว่าแล้วก็ วัสดุที่เรามาปรับปรุงดินก็แพง แต่ถ้าท่านมีเยอะไม่เป็นไรครับแต่ถ้าท่านมีทุเรียนอยู่สามต้นนะท่านไปซื้อลงทุนอีกพันกว่าบาท ผมว่ามัน มัน มันไม่คุ้ม สู้ท่านเตรียมดินใหม่เรารู้แล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรท่านก็เตรียมดินขึ้นมาใหม่แล้วก็ซื้อต้นใหม่ไปปลูกน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า
ค่ะ
ครับผมหรือว่า
เริ่มใหม่นะคะ
ใช่หรือว่าท่านใดมี พวกปุ๋ยพวกยาอยู่แล้วก็ไม่ต้องฝืนครับไปของผมไม่มีฝืนครับต้นไหนไม่ดีที่นี่สั่งถอนหมดครับไม่มี <laughs> ไม่
ค่ะ
ไม่มีต้องงมอยู่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ก็เสริมรากเหมือนกัน
หนามดำเสริมรากค่ะ
อ่ะต้นนี้ขึ้นแบบนี้ไม่ดีนะครับอันนี้เป็นเพราะความเสียดายทีแรกนะครับมันขึ้นมามันเป็นสองง่ามครับเนี่ยเราเสริมราก
สองง่าม
ครับแล้วเอาไว้หมดเสียดาย นี่อันนี้เป็นกิ่งที่เราจะเอาไปเสียบพันธุ์ขายให้กับท่านนะครับเขาเรียกว่าเป็นกิ่งแขนงในครับเขาจะโตไว เราจะเอาไว้ไปเสียบยอดขายให้ท่าน ครับ อันนี้ขึ้นมาสองง่ามเนี่ยจริงๆต้องตัดตั้งแต่ตอนเล็กเลยนะครับให้เหลืออันเดียวแล้วตรงนี้เขาจะเป็นลำต้นเดียวเขาจะไม่ฉีก วันหน้าถ้าเราไม่รัดตรงนี้ให้ดีนะครับตรงนี้เขาจะฉีกนะครับลมพัดถ้าเขาฉีกก็จะกลายเป็นเสียใจไม่ใช่เสียดายแล้ว
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นควรจะตัดออกตั้งแต่เด็กที่ไม่ตัดเพราะเป็นหนามดำ ถ้า <laughs> เป็นอย่างอื่นโดนไปแล้วครับ
<laughs> อ่า
ครับผมเสียดาย
แอบ พี่นัทแอบเห็นดอกด้วย
ไหนเอ่ย
คือหลงฤดูมาใช่ไหมคะ นู่น
อ่าใช่ครับอันนี้มันออก มีแต่มันก็ไม่ค่อยติดหรอกครับมีหลายต้นใช่ในสวนฝั่งทางที่ทำแปลงเอาลูกมีเยอะเลยครับอันนี้ดินลูกรังนะครับเราก็จะเตรียมมากองไว้ข้างๆเดี๋ยวทีนี้เราก็จะทำการเอาจอบนะครับต้อมต้อมเข้าไปเสริม
ต้องเด็ด เด็ดทิ้งได้เลย ค่ะ ค่ะ
โดยของเดิมเนี่ยเขามีกว้างออกมาเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบ ไม่ถึงอันนี้ประมาณหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบรวมเนี่ยสองเมตรห้าสิบสองฝั่งแต่มันเล็กเกินไปเราจะเสริมให้ slope ลงมาอีกเพื่อให้รากเขาออกมาเพื่อจะให้เขาเจริญเติบโตไว ครับ แล้วก็ ทำให้การให้ปุ๋ย แล้ว มาอยู่ในดินตัวเนี้ยดินตัวเนี้ยจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่หวงปุ๋ยเขาจะปลดปล่อยปลดปล่อยปุ๋ยให้ทุเรียนกินได้ดีครับทำให้ทุเรียนโตไว แล้วก็จะบอกเทคนิคอีกอย่างนึงครับการเสริมรากต้นไม้นะครับเราไม่ได้เพิ่งมาเสริมตอนนี้นะครับเราเสริมมาเมื่อตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วแล้ว ดูจากไหนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเราเสริมมาตั้งแต่ต้นขนุนนี่แล้วครับ
อ๋อขนุน
ครับ ครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเราก็เสริมก็ไม่มีเชื้อรามากินนะครับ
เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เสริมราก
ครับ อันนี้จะพามาดูที่สวนเรานะครับเรามีการเสริมรากต้นไม้นะครับตั้งแต่มะยงชิด มาเป็นยี่สิบปีแล้วครับ มะยงชิดขนุนมะม่วงนะครับ นี่ ดูครับ เราเสริมมันติดกันไว้แบบนี้เลย หนึ่งต้น ก็อยู่ด้วยกันได้ครับ
เสริมราก
ครับผมอันนี้เขาแก่แล้วนะยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ทุเรียนเราก็เสริมมานานแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นมีเป็นเชื้อราน่าจะอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวไปดูกันว่ามีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นแปลงทุเรียนหนามดำของเรานะครับอายุสามปีเศษๆนะครับแต่ว่าปลูกด้วยต้นเสริมรากนะครับ อันนี้เราปลูกแซมกับขนุนนะครับนี่ครับต้นขนุนเราได้ตัดขนุนทิ้งไปแล้วเมื่อก่อนบางคนบอกทำไมมันโตไวเพราะว่าเราปลูกแซมในไม้อื่นนะครับเขามีร่มเงาช่วยได้เกิดความชุ่มชื้น เขาก็เลยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับแต่พอเขาโตได้ระยะหนึ่งประมาณปีครึ่งถึงสองปีเราต้องทำการตัดไม้ประธานออกนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรากก็รบกวนต้นนี้เขาโตขึ้นแสงต้องการมากขึ้นนะครับก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาต้นไม้ ที่เราจะ อ่าเป็นประธานเอาออกไปนะครับ
เหมือนว่าถ้าเกิดเราจะปลูกเสริมปลูกแทรกเข้าไปเราต้องให้ทุเรียนเติบโตแข็งแรงก่อน
ใช่ครับ
ค่อยเอาต้น ประธานต้นพี่เลี้ยงต้นนั้นออกใช่ไหมคะ
ใช่พอทุเรียนเราเป็นที่พอใจแล้วเราจะต้องเอาไม้พี่เลี้ยงออกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เอาออกทุเรียนเราโตขึ้นไปเรื่อยปุ๊บทุเรียนเราจะเริ่มไม่โตแล้วจะชะลอการเจริญเติบโตครับมันจะมีเวลาของมันว่าควรเอาไว้ถึงไหนควรเอาออกเมื่อไหร่ครับถ้าใครไม่เข้าใจมาเรียนรู้ได้ครับ
หนามดำยังมีกิ่งไหมคะ
ครับหนามดำก็ยังมีกิ่งอยู่นะครับมีร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยนะครับเสริมรากไม่เสริมรากนะครับแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆต้นละพันหมดแล้วไม่มีต้องรอปีหน้าครับผม
ค่ะ ค่ะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดปีหน้าเขาออกลูกเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตตอนเขาติดลูกให้ชมกันนะคะใครอยากได้กิ่งก็โทรหาพี่นัทที่เบอร์อะไรนะคะ
ได้ครับ ครับเบอร์ผมก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หกนะครับ
ค่ะ
สวนพลอยสุวรรณพันไม้ปราจีนบุรีครับ ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่นัทเช่นกันสวัสดีค่ะ